ยามเมื่อตาเว้นลอบหลับลงป่าแสงยามเมื่อแลงตาเว้นแดงหลับลงป่าไม้ขวัญเจ้าไปอยู่ใต้ที่ใดทางใดขึ้นมาไว้ไว้เทียมคิงยาซาขวัญเจ้าไปทางโคกอยู่ดงส้นป่าขวัญเจ้าไปทางนาแซมหญ้าแก้มเขาขวัญเจ้าอยู่น้ำเงาไม้ใหญ่ไผ่นา ก็ให้ขึ้นมาสามือนี้วันนี้ บัดนี้สิได้เป่าห้องเอิ้นว่า ว่ามาเด้อควานเอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับพี่น้อง อ่า ที่รับชมรับฟังไปแล้วเป็น คำพญาโบราณพี่น้องแห่ห้อมห่มขวัญเนาะครับเนาะ อ่าเอิ้นเอาขวัญ เอิ้นเอาเข้าเอาขอนของเจ้าของ การผูกแขนรับขวัญเนี่ยแหละ อ่ะมาเบิ่งราคาข้าวพี่น้องพ่อใหญ่กานต์เอามาฝากไว้เนาะครับเนาะ ราคาข้าวมื้อนี้ขยับขึ้นมาโอ้ได้การได้การบางหม่องบางบ่อนนี่บางจังหวัดบางพื้นที่ ขึ้นมาตันละห้าร้อยบาทอีหลี อ่าตันละห้าร้อยบาทอีหลี มาเบิ่งราคาข้าวเปลือกมื้อนี้นี่ อ่าเท่าที่พยาการประเมินเปรียบเทียบอาทิตย์ที่แล้วกับอาทิตย์นี้อาทิตย์อาทิตย์นี้ขยับขึ้นมาอีกหลายเติบล่ะ อ่าอาทิตย์อาทิตย์นี้ขยับขึ้นมาอีกหลายเติบล่ะ ก่อนที่จะ มีคำสั่งในส่วนของเรื่องการควบคุม ราคาข้าวเนาะครับเนาะบ่ให้ราคาข้าวขึ้นไปสูงกว่านี้ ก็ช่วงนี้ราคาข้าวก็ยังขยับขึ้นมาอยู่แต่ว่าบ่ได้ขยับขึ้นมาหลาย บ่แบบเป็นก้าวกระโดดเนาะครับเนาะแบบตันละเป็นพันๆจังซี่นี่อ่าเพิ่มขึ้นมาเป็นพันๆบ่มีมีแต่ร้อย สองร้อยมีอยู่แบบนี้ อ่าบางหม่องบางบ่อนที่ราคายังมาฮอด หมื่นห้าพัน นี่ขยับขึ้นมาอยู่ แต่ว่าการควบคุมราคาสินค้าหรือว่าการควบคุมราคาข้าวนี่พี่น้องเอ้ย มันเป็นอีหยังที่ให้เกษตรกรชาวนาไทยเฮานี่ฝืดหัวใจซะเหลือเกินเพราะเพราะว่าเพราะว่า สินค้าอุปโภคบริโภคอย่างอื่น อ่าบ่ว่า ของอีหยังก็ได้ราคาขึ้นเบิดแต่ว่าข้าวนี่มันเป็นพืชที่ทางภาครัฐเพิ่นควบคุมราคาบ่ให้มันขึ้นสูงกว่านี้เนื่องจากว่าคนส่วนมากคนในประเทศส่วนใหญ่หรือว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะคนทั้งประเทศกินข้าวเนาะครับเนาะถ้าหากว่าราคาข้าวขึ้นสูงก็หวั่นกระทบกับผู้บริโภคผู้ที่กินข้าวผู้ที่ซื้อข้าวสารกินแน่ผู้ที่อ่าเป็นรับจ้างรายเดือนรายรายวันนี่ล่ะนะครับเนาะเพราะว่าราคาข้าวสารมันสูงแต่บ่ต้องเว้าอิหยังหลายพี่น้องขณะนี้ราคาข้าวสารก็สูงเติบขนาดราคาข้าวยังบ่ทันได้ขึ้นอยู่เห็นบ่มันมันอ่าสรุปแล้วเอาหยังมาเป็นเกณฑ์ว่าราคาข้าวขึ้นส่ำนี้ก็คือว่าราคาข้าวขึ้นสูงเนาะครับเนาะเพราะว่าต้นทุนในการผลิตนี่ถ้าได้ราคาข้าวถ้าที่จริงมา หมื่นห้าพัน นี่มันจะมันจะเสมอต้นเสมอปลายหรือว่ามันจะบาลานซ์กับในการในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะครับเนาะแต่ว่ามันมันยังบ่ทันได้กำไรอยู่ถ้า หมื่นแปดพัน หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน พุ่นอันนี้เกษตรกรจะได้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 กำไรอยู่จะได้กำไรอยู่เนาะครับเนาะพอได้ค่าแรงเจ้าของคืนมา หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน จังซี่นี่อ่าพอจะได้ค่าแรงเจ้าของคืนมาแต่ว่าถ้าราคา หมื่นห้าพัน ว่าราคาแพงแล้วนี่มันพ่อใหญ่กานต์มาคำนวณเบิ่งต่อไร่ดิมันมันบ่แม่นเพราะว่าหยังเพราะว่าการลงทุนมันสูงเนาะครับเนาะการลงทุนมันสูงการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่อัตราเสี่ยงก็หลายกว่าจะได้ข้าวบางทีเฮ็ดนาสิบไร่ได้สามตันก็มีเบิ่งแต่ละสิบไร่เพิ่นอีหลีเด้เออบางทีสิบไร่ได้ห้าตันจังซี่ก็ยังไคอยู่นั่นน่ะแต่บางแต่ส่วนมากเกษตรกรชาวนาทางภาคอีสานบ้านเฮานี่เฮ็ดนาสิบไร่นี่มันก็จะได้ข้าวประมาณสี่ตันสี่ตันห้าตันเกือบสูงสุดละห้าตันจะหก เจ็ด แปดตันนี่อันนั้นต้องใส่ปุ๋ยสักสามรอบหรือว่าการบำรุงดีๆแต่ว่าเฮ็ดแบบนั้นก็ได้แต่ว่าการลงทุนมันก็จะสูงเพิ่มขึ้นมาถ้าราคาข้าวเป็นซ้ำอยู่ในราคาระดับนี้หรือว่าราคาข้าวซ้ำนี้มันก็ขาดทุนเบิดปีแล้วเนาะเกษตรกรชาวนาไทยเฮานี่แหละครับเอาไปเบิ่งราคาข้าวเปลือกเจ้าหน้าปีซะก่อนพี่น้องขยับขึ้นมาสามจังหวัดอ่าข้าวเปลือกเจ้าหน้าปีนี่เป็นข้าวขาวเด้อทางทางทางอินโดนีเซียแล้วก็ทางประเทศเพื่อนบ้านเฮาสั่งออเดอร์ข้าวตัวนี้หลายเติบอยู่พี่น้องเพราะฉะนั้นราคาข้าวเปลือกเจ้าหน้าปีหน้าปังที่สิออกมานี่ก็จะราคาสูงเติบอยู่เนาะครับเนาะ หมื่นสามพัน ขึ้นไปแล้ว หมื่นสามพัน เกือบ หมื่นสี่พัน แล้วเด้นครสวรรค์พี่น้องรับซื้อเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย พิจิตร หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพั พันหนึ่งร้อย กำแพงเพชร หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน นี่ขึ้นมาแล้วเห็นบ่ หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสามพัน เกือบจะเกือบเกือบทุกจังหวัดแล้วเนาะ พิษณุโลก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย นี่พิษณุโลกก็สูงขึ้นมาแล้ว สุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย สุพรรณบุรีนี่ราคาข้าวสูงกว่าหมู่เด้พี่น้อง อ่า ราคาข้าวขยับขึ้นมาอีกตันละสองร้อยบาท สุโขทัย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรบูรณ์นี่ราคายังต่ำอยู่เนาะกับ กับจังหวัดสุโขทัยแล้วก็จังหวัดอุทัยนี่ราคายังต่ำอยู่ หมื่นเอ็ด นี่ พระนครศรีอยุธยา หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ชัยนาท หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน อุทัยธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นี่เห็นบ่ ราคายังต่ำอยู่ ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน เนี่ย อ่า ถ้า ถ้า หมื่นสามพัน ขึ้นไปก็ถือว่าโอเคอยู่เด้ ข้าวเปลือกเจ้าหน้าปีเนาะครับเนาะ เอาไปเบิ่งต่ออุตรดิตถ์พี่น้อง ข้าวเปลือกเจ้าหน้าปีคือกัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ปราจีน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ลพบุรี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นครนายก หนึ่งหมื่นสามพัน ปทุมธานี หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย นครปฐม หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย อ่างทอง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย นี่อ่างทองก็กำลังขยับราคาขึ้นมา แต่ยังบ่ทันฮอด หมื่นสามพัน อยู่ สิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย นี่เออสิงห์บุรีนี่ราคาขยับขึ้นสูงเติบพี่น้องขึ้นมาสิสองร้อยคือกันตันละเนาะครับเนาะ ราชบุรี หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทต่อตัน นี่อันนี้ราคาข้าวเปลือกเจ้าหน้าปี แต่ว่าราคาข้าวเปลือกเจ้าหน้าปีนี่ถ้าไผมีก็เก็บไว้ซะก่อนก็ได้เด้อเพราะว่าราคามันยังไปต่อได้นะครับเนาะให้มันฮอดเดือนกุมภาซะก่อนรอเบิ่งเดือนกุมภานี่ล่ะว่าจะเป็นจังไดค่าข้าวหน้าปังที่สิออกใหม่มาก็กุมภากุมภากุมภา มกรากุมภามีนาเมษา มีนาเมษาพุ่นล่ะเนาะครับเนาะเข้าเข้าหน้าปังที่สิออกใหม่ก็มา ไปเบิ่งข้าวหอมมะลิร้อยห้าว่ามีราคาขยับขึ้นมาบ่ฮอด หมื่นห้าพัน เบิดละบ่เนี่ยอ้าวจังหวัดสุรินทร์พี่น้องรับซื้อเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นี่ขยับขึ้นมาห้าร้อยเห็นบ่พี่น้องเออราคาขยับขึ้นมาห้าร้อยเด้ต่อตันแน่เป็นไปตามคาดเนาะครับเนาะอ่าโคราชนี่ขึ้นมาห้าร้อยพุ่นนะ อุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย อุบลยังบ่ทันขึ้นเด้อ ศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ศรีสะเกษขึ้นมาแล้ว หมื่นห้าพันสองร้อย แล้ว บุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย มหาสารคาม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ยโสธร หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย ชัยนาท หนึ่งหมื่น เออ ชัยนาทวะ ชัยภูมิ ขอโทษ ขอโทษ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ยังบ่ทันฮอด หมื่นห้าพัน ราคาขยับขึ้นมาอยู่พี่น้อง แต่ว่าขยับเพิ่มขึ้นมา อู้ ห้าร้อยพุ่นนะ หกร้อยพุ่นนะ ต่อตันนะ อ่า จาก หมื่นสามพัน ขึ้นมา หมื่นสี่พัน เนี่ย หมื่นสี่พันแปดร้อยพุ่น โอ้ ขึ้นมา ขึ้นมาหลายเติบอยู่เนาะ ชัยภูมิ อำนาจเจริญนี่ขึ้นมาอีกแล้วเด้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาท เออ อำนาจ อำนาจเจริญนี่แถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ไปขายกะราคานี่เด้ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาท ตกแสนละหนึ่งหมื่น เอ่อ ตกแสนละหนึ่งพัน เอ่อ แสนละ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ตังค์ อ่า เท่ากับว่ากิโลละ สิบห้าบาท ยี่สิบห้าตังค์พี่น้อง อ่า กิโลละ สิบห้าบาทสิบห้าตังค์ เออ ยี่สิบห้าตังค์ ก็ตกตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ เป๊ะเลย อันนี้ราคาขยับขึ้นมาหลายเติบอยู่ แต่ที่จริงมามันจะขยับขึ้นมาอีกห้าร้อยนี่ แต่ว่าราคาข้าวมันก็ขึ้นไป หมื่นห้าพัน ปลายแล้วเนาะ อ่า มันก็ขึ้น ก็ถือว่าขึ้นอยู่ นครพนมพี่น้อง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ไอ้ซุ่มที่บ่ถึง หมื่นห้าพัน นี่ก็ใจเย็นๆซะก่อนเด้อพี่น้อง เพราะแสดงว่าโรงสีหรือว่าพ่อค้าเขากดราคาไว้อยู่เนาะ กดราคาไว้อยู่ พ่อใหญ่กานต์มีเรื่องเล่าขั้นตอน อ่า ช่วงขั้นตอนราคาข้าวนี่จักหน่อยพี่น้อง สืบเนื่องมาจากพ่อใหญ่กานต์ได้รับข้อมูลในส่วนของการขึ้นกรม เอ่อ กรม กรมควบ กรมการค้าควบคุมภายในนั่นแหละพี่น้อง กรมการค้าภายในเพิ่นแจ้งเข้ามาว่าช่วงที่ก่อนจะฮอดตรุษจีนนี่เพิ่นจะควบคุมราคาข้าว จะควบคุมราคาสินค้าบ่ให้มันขึ้นใส่ตรุษจีนนี่แน่ๆ อ่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งเนาะครับเนาะที่ราคาข้าวเฮาจะบ่ขยับขึ้น เอาก็ว่าเข้าไปพี่น้องเอ้ย เอาไปเบิ่งต่อราคาข้าวขยับขึ้นหม่องไหนอีก อ่า ข้าวเปลือกหอมมะลิร้อยห้าคือเก่าพี่น้อง ชนิดสีได้ต้นข้าวเนาะครับเนาะ ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สกลนครรับซื้อเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาทต่อตัน กาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ขอนแก่น หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ราคาขยับขึ้นอยู่เด้แต่ยังบ่ทันฮอด หมื่นห้าพัน อย่าเฝ้าขายเด้อพี่น้อง อุดรธานีนี่เคยยับขึ้นมากเป็นก้าวกระโดดเลยเด้พี่น้อง ก้าวกระโดดอีหลี หนึ่งหมื่นสามพัน นี่รับซื้อเริ่มต้นถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะเบิ่งติล่ะ โอ้ แบบก้าวกระโดดคือกัน อุดรธานีเนาะครับเนาะ ฮอด หมื่นห้าพัน แล้ว เชียงราย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท โอ้ บ้านท่าน เอฟ ซี ท่านเนวินเนาะครับเนาะ ยังบ่ทันฮอด หมื่นห้าพัน เด้อ หนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย มุกดาหาร หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ เชียงใหม่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ครองแชมป์พี่น้องเอ้ย จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยครองแชมป์ในส่วนของราคาข้าวเนาะครับเนาะ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท สูงสุด มาเมืองจังหวัดเลยขยับขึ้นมาแล้วเด้พี่น้องจาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อ่า จังหวัดเลยข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนาะครับเนาะ เพิ่มขึ้นมา หนึ่งพัน บาทแน่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตะกี้มัน หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่า ตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็น หมื่นสองพัน แล้ว ราคาข้าวจังหวัดเลย เอาไปเบิ่งข้าวเปลือกหอมมะลิที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างและก็ภาคกลางเนาะครับเนาะ นครสวรรค์ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย พิจิตร หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย พิษณุโลก หนึ่งหมื่นห้าพัน พิษณุโลกฮอด หมื่นห้าพัน โดนแล้วเนาะครับเนาะ ได้สองสัปดาห์แล้ว จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน อุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย อุตรดิตถ์นี่ก็เออขยับขึ้นมาหลายเติบอยู่เนาะครับเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นข้าวเปลือกหอมมะลิที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างและก็ภาคกลางนี่ราคายังคงที่อยู่ อ่า เข้าอาทิตย์ที่สองแล้ว ราคายังบ่ทันได้ขยับไปไสเนาะครับเนาะ เอามาเบิ่งข้าวเปลือกปทุมธานีกัน หน้าปีคือเก่าพี่น้องข้าวเปลือกปทุมธานี จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย สุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ขยับขึ้นมา โอ้ ขยับขึ้นมาหลายเติบอยู่เนาะครับเนาะ เออ ขยับขึ้น หมื่นสี่พัน ล่ะ เออ มันจะฮอด หมื่นห้าพัน อีหลีเลยนี่ ข้าวเปลือกปทุมธานีนี่ ชัยนาท หนึ่งหมื่นสี่พัน อุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย สิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย อ่างทอง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย กาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ราชบุรี หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ปทุมธานี หนึ่งหมื่นสี่พัน นครนายก หนึ่งหมื่นสี่พัน ก็ถือว่าราคาขยับขึ้นเนาะครับเนาะ สามจังหวัดสุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทองนี่ราคาข้าวเปลือกปทุมธานีนี่ขยับขึ้นเบิดทั้งสามจังหวัด อามาเบิ่งข้าวเหนียว ข้าวหอมมะลิร้อย เอ่อ ข้าว ข้าวกขหกพี่น้อง ข้าวเหนียวเมล็ดยาว ขยับขึ้นกับเขาคือกัน อ่า ฮอด หมื่นสามพัน อยู่ แต่ว่าสู้ข้าวเปลือกปทุมธานีบ่ได้ อ่า ข้าวเปลือกปทุมธานีขยับขึ้นไป หมื่นสี่พัน แล้ว แต่ว่าข้าวเหนียวเมล็ดยาวที่กินแซ่บๆหวานกว่าหมู่นี่ ราคาบ่ทันขึ้นอยู่ ควบคุมคือกันพี่น้อง โดนควบคุมคือกัน จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย อุดรธานี หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้า เออ สามร้อย สกลนคร หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ขยับขึ้นมาอยู่สองจังหวัดนี่พี่น้อง ขอนแก่นกับสกลนคร แต่ว่าบ่ทันฮอด หมื่นสี่พัน อยู่เนาะครับเนาะ กาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย อุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย มหาสารคาม หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย หนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย จังหวัดเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เชียงใหม่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย มุกดาหาร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย จังหวัดหนองบัวลำ จังหวัด จังหวัดลำพูน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทพี่น้อง อันนี้ข้าวเหนียวเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งข้าวเหนียวเม็ดแคระขยับขึ้นมาบางรายการบางจังหวัด อย่างเช่นจังหวัดหนองคายเดี๋ยวขยับขึ้นมา แต่ว่าราคายังบ่ทันสูงเท่าใดนะครับเนาะ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย เชียงราย หนึ่งหมื่นหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นครพนม หนึ่งหมื่นแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นี่ขยับขึ้นมาสองร้อยพี่น้อง หนองคาย จังหวัดเลย เก้าพันห้าร้อย ข้าวเหนียวเม็ดแคระจังหวัดเลยยังบ่ทันขยับขึ้นเด้อ ขึ้นแต่ข้าวหอมมะลิร้อยห้าเนาะครับเนาะ จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ซุมนี้ราคาคงที่ อ๋อนี่แหละครับพี่น้องราคาข้าวเนาะครับเนาะก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ ที่อาทิตย์นี้เริ่มต้นอาทิตย์นี้ราคาข้าวขยับขึ้นเบิด ในส่วนของ อ่าบ่ว่าข้าวเปลือกเจ้าหน้าปีแล้วก็ข้าวหอมมะลิร้อยห้าข้าวเหนียวข้าวเหนียว รวมไปถึงข้าวหอมปทุมธานี อ่าข้าวเหนียวเม็ดแคระโอ้ขึ้นเกือบทุกรายการแต่ว่าบางจังหวัดก็ยังบ่ทันขึ้นกับเขาบ่ทันขยับขึ้นกับเขาเนาะครับเนาะอยู่ส่ำเก่าอยู่หั่นละแซ่ไว้ราคาน่ะแซ่ไว้เบิดปีหั่นละ เออราคาก็แซ่ไว้หั่นละ เนาะครับเนาะบ่รู้ตนเกษตรกรชาวนาไทยบ่เนาะครับเนาะ เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับ